แจ็คครับทำอะไรกันครับเนี่ย
เนี่ย ใช้เป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นเว้ย
เออ
เฮ้ยแต่แบบ
ผมก็ใช้ไม่เป็น เนี่ย
อันนี้คือเรากูสงสัยเว้ย
ผมสงสัยไอ้เหี้ยเนี่ยมากกว่า ไอ้บ้า
ไม่มันน่าจะเป็นเรื่องนี้เว้ย
คือ บอร์ดแสง
ตามโค้ด
แต่แม่งมีรูเสียบหูฟัง มานี่มาใกล้ๆนี่ แล้วก็มีรูปรับ frequency ด้วย
นี่ฮะ
โล
เดี๋ยวอันนี้ gain นี่ gain นะครับอันนี้คือ gain mid high mid low นะครับ
เสียบหูฟังได้ด้วย
เสียบหูฟังเวลาเรา talkback เดี๋ยวข้างหลังมันจะมีนี่ปุ่ม talkback นี่ talkback นะครับเราไป talkback ไม่เล่นไม่นี่ talkback นะฮะเรามี talkback ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ connect qlist time disable and MIDI time code disable record อันนี้คือเป็นวันแรกนะครับที่เราได้แต่ Evolite Arena ซึ่งตามฉายาของกัมนะครับคือกัมพังบอร์ด และแจ็คทำลายเครื่องนะครับ
ไฟไปไหนไฟ
อ้าวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ยยังไม่ทันไรนะครับพี่แจ็คพังบอร์ดได้แล้ว
มันต้องกดปุ่มอ่ะแต่ทำไมมันลงแบบนี้อ่ะ
สงสัยฝั่งนู้นไม่ร้อง
นี่เหรอ
ไม่จะมีสเต็ปเลยครับ
ไฟไม่มีเหรอ
ไอ้จะงอยไม่มีเหรอ
ฮะ
อะไรไว้ตุ้ยแม่ง
เอ้า แล้วทำงานยังไงอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยนี่คือกูสงสัยจริงๆว่ามันทำอะไร position
อ่านแมนนวลสิครับไปเถอะปะ
ทำไมวะ screen 2 display ตรงนี้ไว้ทำอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
อ่ะ
Capture Visualizer อ๋อ นี่คือ Capture Visualizer
เบิกตังค์ก่อนเบิกตังค์ก่อนใครทำอะไรทำอะไร
ไอ้ตุ้ยอยู่ป่ะเนี่ยไอ้ตุ้ยมาแล้วเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ตุ้ยไปไหนอะได้แล้วพี่ต้นได้แล้ว ได้แล้ว ฉลาด
แล้ว ไอ้ที่กูรอ อะไรวะ
กลับไปเร็ว เล่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นไงเดี๋ยวต้อง
ระเบิดแล้ว
เฮ้ยแสบกูสงสัยเดี๋ยวเรื่องเดียวไอ้แสบมาเรื่องเดียว แสบเรื่องเดียว
ไปมันหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ที่ผมแล้วผมเดี๋ยวผมจะสอนให้ปลาแล้ว ผมรู้แล้วลบยังไง
อ้าวเหี้ย
เริ่ม
มาไลติ้งเดี๋ยวให้ซาวสอน
เสียเหลี่ยมด้วย lighting ให้ซาวสอนนะ
เราจะทำการ ล้างบอร์ดนะครับ เรากดนี่นะครับ
lighting เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว lighting อ่ะให้ซาวสอนเสียเหลี่ยมนะเว้ย
มันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลบบอร์ดมันสิ อ๋อ
เสียเหลี่ยมนะเว้ย
นี่ครับกดนี่ปั๊บปั๊บมาแล้วครับ
แต่
นี่ดิ
ดิดนะกูว่าสิกดดิดต้นแหละ
สองอันสองอันอันนี้ก่อนปั๊บปั๊บ
ลบมึงลบไปหรอ
ลงไปแล้ว
โด
เฮ้ย
มึงอ่านคู่มือมา
ไหนสอนยังไงสอนยังไง สอนไงโถ สอนไง
นี่อ่านคู่มือมา
ไหน ยังไง ยังไงอ่ะ
ครับ ต้องดูคู่มือ